ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเบิร์ดนะครับ เป็นคนไทยในแคนาดา ปัจจุบันอยู่ที่เมืองมอนทรีออล ทำงานในสายแอนิเมชันและก็ Visual Effects ผมนี่ครับก็ทำงานที่แคนาดาเนี่ยมาได้ทั้งหมด 6 ปีแล้วนะครับ ก็ประมาณครึ่งหนึ่งของชีวิตการทำงานทั้งหมดของผมเลย วันนี้นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์การหางานที่นี่กันดีกว่า ผมหางานยังไง ตอนสัมภาษณ์เนี่ยโดนถามอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ เรื่องแรกนะครับ หางานยังไง การหางานของผมนะครับที่แคนาดานะก็จะมี 3 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางที่ 1 ก็คือ LinkedIn LinkedIn เนี่ยครับก็จะเหมือนกับเป็นโซเชียลมีเดียสำหรับคนที่ทำงานนะครับ ก็จะคล้ายๆ Facebook นะครับ แต่ว่าเวลาที่คนโพสต์อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะไม่ได้โพสต์เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวนะไม่ได้โพสต์ว่าวันนี้กินข้าวอะไร หรือว่าไปเที่ยวที่ไหนอะไรแบบนี้ เขาจะมาโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับงานจริงๆ หรือว่าบางคนเขาก็เขียนเป็นบทความอะไรต่างๆนะครับ ก็ผมถือว่ามันเป็นโซเชียลมีเดียที่ดีมากๆเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากจะรู้ข่าวสารอะไรเกี่ยวกับวงการบ้าง แล้วที่สำคัญเนี่ยตามบริษัทต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเขาต้องการคนเนี่ยเขาก็จะโพสต์รับสมัครงานเนี่ยผ่านทาง LinkedIn ด้วย ผมก็จะรู้ว่าเอ้ยสตูดิโอนี้นะมีการเปิดรับคน ผมก็จะกดลิงก์เข้าไปสมัครอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ผมก็เห็นที่ไหนรับสมัครงานแล้วผมคิดว่าเอ้ยเราอยากจะลองไปทำงานที่นี่ ผมก็ส่งสมัครไปเรื่อยๆเลย ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแนะนำหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะใช้ LinkedIn นะครับ ก็แนะนำว่าให้กรอกข้อมูลต่างๆเนี่ยให้ครบถ้วนด้วย โดยเฉพาะประสบการณ์การทำงานอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่า LinkedIn นะครับไม่ใช่ว่าเราเข้าไปดูว่าที่ไหนเนี่ยรับคนเปิดรับสมัครงานบ้างอย่างเดียวนะครับ ทาง Recruiter นะครับหรือว่าคนที่พยายามหาคนไปทำงานให้กับบริษัทของพวกเขาอะไรแบบนี้เนี่ยเขาก็จะหาคนที่ดูมีโปรไฟล์ที่น่าจะตรงกับที่เขาต้องการด้วย เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเรากรอกข้อมูลเนี่ยครบถ้วน แล้วเขาเห็นว่าเราเนี่ยสเปคตรงกับที่เขาต้องการ บางทีเขาก็จะมีการทักเข้ามาถามว่าเฮ้ยสนใจมาทำงานกับเราไหมลองมาสมัครกับที่เราดูสิอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งงานแรกของผมนะครับที่แคนาดาเนี่ยก็ได้ผ่านทาง Recruiter เนี่ยทาง LinkedIn เหมือนกัน เขาก็ทักมาว่าเฮ้ยสนใจไปทำงานไหมเรามีโปรเจกต์นี้โปรเจกต์นี้ ผมก็โอเคสนใจก็ลองสมัครเข้าไปดู แล้วดีอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดเหมือนกับ Recruiter เนี่ยเขาทักเรามานะ เวลาที่ Recruiter เขาทักเรามาเนี่ยครับเวลาเราสมัครงานอะไรต่างๆเนี่ยส่วนมากที่ผมเจอนะครับเขาก็จะเหมือนกับให้เราเนี่ยส่งข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยเข้าอีเมลเขาโดยตรงเลย แล้วเขาก็จะส่งโปรไฟล์ของเราเนี่ยให้หัวหน้าแผนกของบริษัทนั้นๆเนี่ยดูว่าเอ้ยสนใจไหมถ้าเกิดสนใจก็จะเหมือนกับพยายามดันให้เราไปตอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราก็สามารถตาม progress ได้เรื่อยๆเลย ซึ่งงานที่ผมได้นะครับที่นี่ส่วนมากเลยนะ เป็นเพราะว่าทาง Recruiter เนี่ยเขาทักเข้ามาหาผมเองนะ แล้วส่วนมากเนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะหางานใหม่นะครับ แต่ว่าบางทีก็เลยตามเลยนะ คุยกับทางทีมแล้วเราถูกใจทีมเราถูกใจบริษัทเราถูกใจกับโปรเจกต์อ่ะก็ลองต่อรองค่าตอบแทน แล้วก็ถ้าเกิดดีกว่าที่เก่าก็อ่ะลองเปลี่ยนงานดูอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนั้นก็ช่องทางที่1นะครับช่องทางที่2เนี่ยก็คือเข้าไปดูทางเว็บไซต์ของทางบริษัทอะไรต่างๆเนี่ยโดยตรงเลยทางเว็บไซต์ของบริษัทนะครับเขาก็จะมีการโพสต์เรื่อยๆนะว่ามีตำแหน่งอะไรเนี่ยที่เขาต้องการคนบ้างเวลาเราเห็นว่าเขาเปิดหาคนในแผนกที่เราทำอยู่นะเราก็ลองสมัครเข้าไปดูอะไรแบบนี้แน่นอนครับว่าทาง LinkedIn เนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นว่าเขาเปิดรับคนแผนกไหนแบบครบถ้วนอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเข้าไปตามเว็บไซต์ทางการของทางสตูดิโอทางบริษัทต่างๆเนี่ยเรื่อยๆเลยผมก็สมัครเข้าไปเรื่อยๆได้ไม่ได้ไม่เป็นไรลองสมัครเข้าไปก่อนก็ได้งานที่ไม่คาดคิดมาหลายงานเหมือนกันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอเคเหมือนกันพอเราสมัครเข้าไปแล้วทางทีมสนใจเดี๋ยวทาง Recruiter นะครับเขาก็จะทักมาทาง LinkedIn เหมือนกันแล้วเราก็ดำเนินการต่อผ่านทางอีเมลหรืออะไรก็ว่าไป ช่องทางที่3นะครับจะเป็นช่องทางที่ช่วงแรกๆนะครับอาจจะทำไม่ได้นะแต่ว่าพอเราอยู่ที่แคนาดาไปนานๆเนี่ยเราทำงานที่นี่นานขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะมีช่องทางที่3ซึ่งเป็นช่องทางที่ผมคิดว่าเป็นช่องทางที่ทำให้ได้งานเนี่ยง่ายที่สุดเลยนั่นก็คือได้งานผ่านคนรู้จักครับผมผ่านทางคนรู้จักเนี่ยหมายความว่ายังไงหมายความว่าเวลาที่บริษัทนี้ครับเขาต้องการคนเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะประกาศภายในบริษัทก่อนแล้วพอเขาประกาศภายในบริษัทนะครับถ้าเกิดคนที่เรารู้จักเราอยู่ในแผนกนั้นอยู่ที่บริษัทนั้นเขาก็อาจจะนึกถึงเราแล้วเขาก็อาจจะทักเรามาแบบเฮ้ยต้องการมาทำงานที่บริษัทเราไหมถ้าเกิดสนใจเขาก็จะส่งโปรไฟล์ของเราเนี่ยให้กับแผนกให้กับทาง HR อะไรก็ว่าไปซึ่งบริษัทหลายๆที่นะครับเขาก็จะมีค่าขนมนะครับให้ในส่วนนี้ด้วยนะเวลาที่เราแนะนำคนอื่นเนี่ยมาทำงานให้บริษัทมากน้อยก็แล้วแต่แต่ก็เหมือนกับคนที่แนะนำเพื่อนเข้าไปทำงานที่บริษัทเนี่ยก็ได้ค่าขนมเล็กน้อยด้วยคนที่ถูกแนะนำเข้าไปก็ได้งานใหม่ด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่วินวินทั้งคู่แล้วกันแต่ก็ไม่ใช่ว่าเพื่อนนะครับแนะนำเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะได้งานทันทีเนาะเขาก็ต้องดูโปรไฟล์ของเราก่อนเนาะแล้วก็ต้องสัมภาษณ์อะไรเหมือนปกติเลยแต่ว่าเพราะว่าเป็นการแนะนำจากคนในนะครับการดำเนินการอะไรต่างๆเนี่ยก็จะค่อนข้างเร็วมากๆเลย อันนั้นในกรณีที่เรารู้จักคนที่อยู่ในแผนกนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราเคยทำงานกับทีมแล้วสมมุติว่าทางหัวหน้าเนี่ยรู้จักเราเขาเคยเห็นฝีมือของเราว่าเฮ้ยเราทำงานได้เราทำงานดีอะไรแบบนี้เขาชอบเราอันนี้จะแบบเป็นอะไรที่ได้งานง่ายมากๆเลยครับอย่างบางทีนะครับผมก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะโดน lay off โดนเอาออกจากงานเพราะว่าสถานการณ์ของทางวงการเนี่ยไม่สู้ดีซึ่งเวลาที่เราอัปเดตใน LinkedIn ใช่ไหมครับก็จะเห็นว่าเฮ้ยเราว่างอยู่นะพอหัวหน้าเก่าเนี่ยเขาเห็นเราว่างปั๊บเขาก็ทักเข้ามาเฮ้ยสนใจกลับมาทำกับเราไหมพอผมบอกว่าสนใจทางหัวหน้าเนี่ยเขาก็บอก Recruiter นะครับให้ติดต่อเรามาอย่างด่วนเลยบางทีนะแล้วก็ดำเนินการเนี่ยแบบเร็วมากๆเลยนะที่เร็วที่สุดนะครับก็เหมือนกับพอหัวหน้าเก่าเนี่ยเขาทักผมมาใช่ไหมครับผมบอกว่าผมสนใจ วันรุ่งขึ้น Recruiter เนี่ยส่งข้อเสนองานเนี่ยมาให้ผมเลยแบบเซ็นได้เลย ก็แบบเร็วขนาดนั้นเลย ผมก็ได้งานแบบนี้เนี่ยก็หลายครั้งเหมือนกันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราเข้าไปทำงานกับใครอะไรต่างๆนะก็พยายามทำงานให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำงานดีเนี่ยที่ผมเจอมาทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นที่ไทยหรือที่ต่างประเทศนะทางแผนกทางหัวหน้าเนี่ยเขาก็เห็นงานของเราอยู่แล้วแหละแล้วถ้าเกิดเขาชอบงานของเรา เวลาที่เราออกจากบริษัทไปแล้ว และเขาต้องการคน เขาก็อาจจะนึกถึงเราก็ได้ แล้วเขาก็อาจจะทักมาว่าสนใจกลับเข้าไปทำงานไหมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนั้นก็จะเป็น 3 ช่องทางหลักนะครับที่ผมหางานที่แคนาดา พอเราสมัครงานเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง Recruiter ผ่านทางเว็บไซต์ หรือว่ามีคนแนะนำอะไรเข้าไปเนี่ยเราก็จะถูกเรียกสัมภาษณ์ใช่ไหมครับ มาคุยกันหน่อยดีกว่าว่าที่โดนเรียกสัมภาษณ์เนี่ยคำถามที่เจอเนี่ยมีอะไรบ้าง เอาพูดตรงๆแล้วกันนะว่ามันขึ้นอยู่กับแผนกที่เราไปทำแล้วก็ขึ้นอยู่กับคนที่เขาสัมภาษณ์เราด้วยนะแต่ละคนเนี่ยที่ผมเจอเนี่ยสไตล์การสัมภาษณ์เนี่ยแตกต่างกันแบบโดยสิ้นเชิงเลย แต่ก็จะมีคำถามที่ยังไงเขาก็ถามแน่นอนนะครับ นั่นก็คือเขาจะถามว่าเราเป็นใครทำงานที่ไหนมาบ้าง ไหนลองเล่าประวัติคร่าวๆให้เขาฟังหน่อยซิอะไรแบบนี้นะครับ แนะนำตัวเองนะครับไม่จำเป็นต้องเล่าละเอียดนะครับ ก็ให้เล่าประวัติของเราคร่าวๆเนี่ยอย่างมีความกระชับแล้วกัน เราก็ไม่จำเป็นต้องบอกชื่อเต็มของเรานะเวลาที่เราสัมภาษณ์งานเนี่ยบางคนเขาก็จะแบบพูดชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับแบบโหยาวเหยียดเลยนะเป็นภาษาไทยเนี่ยซึ่งผมคิดว่าเขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญขนาดนั้นนะครับเราอยากให้เขาเรียกเราว่าไงเนี่ยก็ให้แนะนำตัวอย่างนั้นไปเลย อย่างผมนะครับชื่อจริงวีรพจน์นะผมก็บอกว่าผมชื่อวีระนะเรียกแบบนั้นแล้วกันง่ายๆ ไม่ต้องเรียกชื่อเต็มๆก็ได้ เราก็พูดถึงประวัติงานของเราคร่าวๆว่าเราไปทำงานที่ไหน แล้วที่สำคัญนะครับก็คือให้เราบอกด้วยว่าเราเนี่ยทำงานอะไรที่เราไปทำงานที่นั่นเนาะอธิบายหน่อยว่า nature ธรรมชาติของงานที่เราทำเนี่ยเป็นยังไงเราได้ทำอะไรที่โดดเด่นที่บริษัทนั้นบ้างอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วเวลาที่เราพูดถึงบริษัทที่เราเข้าไปทำงานนะครับก็บางทีก็อาจจะแบบอธิบายเล็กน้อยแล้วกันนะว่าบริษัทที่เราเข้าไปทำเนี่ยเป็นบริษัทอะไรยังไงแบบไหนอะไรแบบนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดถึงประสบการณ์การทำงานที่ไทยเราพูดถึงบริษัทที่ไทยแน่นอนครับว่าทางต่างประเทศเนี่ยเขาก็ไม่รู้จักเนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับพูดชื่ออย่างเดียวเนี่ยไม่พอเราก็อาจจะพูดถึงบริษัทนิดหน่อยว่าบริษัทที่เราไปทำเนี่ยเป็นบริษัทที่ทำแอนิเมชันเป็นหลักพูดแค่นั้นก็พอนะครับไม่ต้องแบบลงลึกมากๆอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็แน่นอนครับเขาก็จะถามเรื่องพวกเทคนิคในการทำงานอะไรต่างๆนะครับเวลาที่เขาดูงานนะครับในสายของผมเนี่ยเขาก็จะดูงานของเราเนี่ยผ่านทาง Reel หรือก็คือตัวอย่างงานที่เราเคยทำอะไรมาก่อน ในตัวอย่างงานที่เราเคยทำนะครับเวลาเขาดูเสร็จเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับมีคำถามอะไรต่างๆเนี่ยมาถามเราว่าเฮ้ยงานที่เราทำอันนี้อันนี้อันนี้เนี่ยเราเจอปัญหาอะไรบ้าง เรามีตรรกะในการแก้ปัญหายังไงบ้าง แล้วใช้วิธีอะไรในการแก้ปัญหาอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเตรียมพูดเกี่ยวกับงานที่เราใส่เข้าไปใน Reel หรือว่าตัวอย่างงานด้วยเนาะแล้วก็พยายามขายตัวเองในส่วนนี้หน่อยละกัน เรามีเทคนิคอะไรที่แพรวๆเนี่ยเราก็คุยโม้สักหน่อยละกัน แล้วนอกจากนั้นนี่ครับก็จะเป็นเหมือนกับมัน free for all เลยนะ เหมือนกับคำถามเนี่ยจะเจออะไรก็ไม่รู้ อย่างมีบริษัทนึงครับเป็นบริษัทที่ทำแอนิเมชันนะทางคนในแผนกเนี่ยเขาก็ถามผมว่าไหนลองอธิบายตัวเองหน่อยสิแบบ creative creative นะว่าเราเนี่ยเป็นคนยังไงอะไรแบบนี้ ซึ่งพอเจอคำถามนี้เข้าไปนะครับผมก็stun นะแบบอะไรเนี่ยต้องมาอธิบายตัวเองแบบในเชิง creative นึกอะไรออกตอนนั้นก็พูดออกมานะเออก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างจะสนุกเหมือนกันนะเวลาโดนถามอะไรแบบนี้ แล้วก็เวลาที่เราไปสัมภาษณ์งานนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนั้นก็คือการสัมภาษณ์งานเนี่ยครับมันไม่ใช่ว่าทางบริษัทเนี่ยสัมภาษณ์งานเราอย่างเดียว เราเนี่ยก็เข้าไปสัมภาษณ์บริษัทด้วย เพราะฉะนั้นนะครับให้เตรียมคำถามไปถามที่บริษัทด้วยนะครับเพื่อเหมือนกับว่าโชว์ความสนใจหน่อยว่าเฮ้ยเราสนใจไปทำงานกับเขาจริง ๆ ก็เตรียมคำถามเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะถามว่าแบบเฮ้ยทางบริษัทเนี่ย work culture เป็นยังไง มีกิจกรรมอะไรบ้างไหมหรือว่าทางทีมเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีกี่คนอะไรก็ว่าไปเป็นคำถามเล็กๆน้อยๆเป็นพิธีอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะมาคุยทั้งหมดในวิดีโอนี้แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้มาพอแค่นี้กันก่อนแล้วกัน แล้วเพื่อนๆนะครับประสบการณ์การหางานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศไทยเอง หรือว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ประสบการณ์การหางานโดยรวมเนี่ยเป็นยังไง ก็มาคุยกันได้นะครับทางด้านใต้ของวิดีโอนะ ผมก็ชอบมาอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆมากๆเลย ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่คอมเมนต์ทางด้านใต้ของวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมก็จะมานั่งไล่อ่านไล่ตอบเหมือนเดิมแล้วกัน โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ